เพื่อสิถ่ายได้นะครับพี่น้องเบิดไปแล้วครับฝักหนึ่ง <laughs> ฝักที่สองครับ เพราะว่าบานาค่าลบความจำโทรศัพท์อยู่นะครับเพราะว่าความจำมันเต็มถ่ายบ่ได้นะครับผมก็เลยหักไปหักมาอีกฝักที่สองฝักนี้เป็นฝักใหญ่ฝักยาวครับผม เบิ่งครับยาวกว่าขวดน้ำเลยครับ ตัวเม็ดยังบ่เต็มดีนะครับพี่น้องยังเป็นข้าวโพดอ่อนอยู่นะครับ เอาเดี๋ยว ที่กินให้พี่น้องเบิ่งครับผม รสชาติเพิ่นสิ หวานหวานมันๆนะครับ แต่บ่หวานบ่หวานแห้งนะครับพี่น้อง หวานพอดีพอดีครับ แล้วก็ได้กินอายของความเป็นข้าวโพดดิบนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่ามันเป็นพันธุ์ที่ กินดิบได้นะครับเป็นข้าวโพดนมสด กินดิบได้นะครับท้องบ่อืดบ่ยึงว่าซั่นนะครับ แต่ว่าก็ต้มได้นะครับพี่น้องต้มกินก็ได้กินดิบก็ได้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ บ๊ายบาย